ครับก็กลับมาแล้วเนาะจากการไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ ก็มาดูสิ่งที่ได้นะครับ วันนี้ก็นี่เจ้ากล่องตัวใหญ่เลย อันนี้คืออะไรครับ
ตู้เย็น
เราก็ได้ตู้เย็นในการแช่เบียร์แล้วนะครับ
ประมาณ
11 คิว
ไหนๆก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะ
ฮะ 8-9 พันเนี่ยเนาะ11 คิว
9,000ตีไปสัก 9,000
9,000ทอน 10 บาทนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ เอาเพิ่งเอาออกจากกล่องเลยนะครับ แล้วก็ต่อน้ำต่ออะไร เครื่องซักผ้า รุ่นอะไรอะรุ่นเมียซัก กี่กิโลนะยิบ
3
13 กิโลนะครับ13 กิโลหนึ่งเครื่องแล้วก็คือได้มาเมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าผมก็เพิ่งได้ต่อน้ำเนาะก็ต่อน้ำจากตรงนี้ เป็นระบบน้ำจากตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเอาไว้มุมนี้นะครับ ส่วนตู้เย็นจะไว้มุมนู้นนะครับ ขวามือตรงปลั๊กพอดีเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะเตาแก๊ส เราก็ได้เตาแก๊ส ถังแก๊สแก๊สมันราคานี้เปล่า
พอใช้
2,190 บาทถังแก๊สนี่
แต่ซื้อไปแล้ว
ซื้อแล้วอันนี้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่วะ
2,000 อะ
2,000 2,000 นิดๆอันนี้มันไปไหนวะ
ประมาณ 2,000 นิดๆอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเป็นกระจกนะครับก็น่าจะเช็ดทำความสะอาดง่ายแล้วก็มีเขาว่ารับประกันกระจกด้วย 2,000 นิดๆถังแก๊สก็
ตัดออก
2,000 เครื่องซักผ้าอะไร 8,900 เหมือนกัน
8,000ก็เอาตีไป9,000เลย9,000
เครื่องซักผ้า 8,900 อันนี้ก็ 8,900 นี่ 2,000 2,000 หม้อหุงข้าว นะครับก็ไปซื้อมาอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับสุราขาวไม่เกี่ยว ครับสิ่งของที่ในบ้านจะต้องมีนะครับแล้วก็อะไรอีกอะ เราซื้ออะไรอีกวะ
ทีวี
ทีวีเอามาดู
ฉันว่า
นี่เป็นกล่องเครื่องซักผ้า นี่เป็นพรมปูนะครับปูตรงก็จะ ปูตรงนี้แหละนะครับ โซฟาน้อย โซฟาเล็กนะครับอันนี้เอาไว้แบบ
แบบพอดีดูหนังสองคน
ใช่ดูแบบตอนเช้าๆหรืออะไรเหนื่อยๆก็จะ มานั่งโซฟาน้อยนะครับอันนี้เป็นมันเป็น เท่าไหร่นะมันเซลล์เท่าไหร่
มันลดราคา2,000 นิดๆ 2,000
เซลล์มา คอนเซลล์เยอะเลยแหละ แสงไม่มี
พอได้นอนดูทีวี
อ่ะ แล้วก็ฝั่งก็เป็นโต๊ะกลางนะครับอันนี้เป็นโต๊ะกลางจะตั้งตรงหน้าตรงนั้นเนาะ โต๊ะกลางมีลิ้นชักด้วย แล้วก็ทีวี 43 นิ้วนะครับเอาขนาดแค่นี้แหละก็น่าจะพอแล้วใหญ่กว่านี้มันก็คงใหญ่ไปตอนแรกว่าจะติดทีวีไว้ตรงผนังตรงนี้เลยครับทีนี้ก็ไปเจอ
เดี๋ยวเรา
ชั้น <laughs> ไปเจอชั้นตัวนี้มาน่าจะโชว์ของโชว์อะไรแล้วเก็บของนี้ด้วยก็จะวางทีวีประมาณนี้ไปช็อปมาหมดในงบเท่าไหร่
40,000
ตั้งงบไว้ที่ 40,000 นะครับก็เราก็ใช้ไม่หมดหรอกเพราะว่าก็มีเครื่องปริ้นของอิฟด้วยนี่ใช่ไหมแล้วก็ซื้อเครื่องปริ้นให้อิฟด้วยก็ถือว่าได้ของครบทุกอย่างตามที่
บ้านควรจะมี
บ้านควรจะมีที่ต้องการนะครับ
แต่ที่เหลือๆก็เดี๋ยวค่อยก็เพิ่มเติมไปนิดๆหน่อย
เราก็จะ ค่อยๆหาอันนั้นอันนี้มานะครับ ใส่ในบ้านของพวกเรานะครับโอเคเดี๋ยวขอประกอบไอ้เจ้าทีวีก่อนนะครับแล้วก็จะเอาตู้เย็นออกนะครับไปแช่น้ำเดี๋ยว
แช่เบียร์
ไปดูกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคครับก็ทั้งวันแล้วเหนื่อยนะครับกว่าจะจัดของได้ลงตัวเนาะเราสุดท้ายก็ได้ตู้เย็นอยู่มุมนี้นะฮะตู้เย็นอยู่มุมนี้เลยนะครับ เตาแก๊สเดี๋ยวจะเอาโต๊ะเล็กๆไว้ตรงนี้ครับไว้กินกาแฟนะครับเตาแก๊สอยู่มุมนี้นะครับ กับครัว เครื่องซักผ้าก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ก็ต่อน้ำมาจากในห้องน้ำนะครับส่วนสายปล่อยน้ำทิ้งก็ เข้าไปในห้องน้ำเดิมส่วนในบ้าน ที่ดังอยู่ก็คือทีวีนะครับ ตั้งไว้ก่อนนะครับตั้งแบบนี้ไว้ก่อน โต๊ะกลางแล้วก็โซฟานะครับ ก็ยังไม่ได้จัดเสร็จสมบูรณ์เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จบไปสำหรับภารกิจ ไปซื้อของเข้าบ้านนะครับก็ยังไม่ครบเดี๋ยวจะหาซื้อเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไปแล้วสวัสดีครับ